สวัสดีค่ะจากกระส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้นะคะส้มได้รวบรวมเอาเครื่องสำอางที่ใช้แล้วชอบใช้แล้วโดนนะคะสำหรับปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาเองนะคะ ก็เลย รวบรวมแล้วก็เลือกมาเฉพาะอันที่แบบชอบจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยนะคะ กับกลุ่มของ Base Makeup นั่นเองค่ะ พวก Base Primer นะคะ ก็จะมี สอง ยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะมีของ three นะคะ แล้วก็ของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้จะเป็น Foundation Primer นะคะ เป็นสูตร Oil Free ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไว้ลงก่อนลงรองพื้นนะคะ มันช่วยทำให้รองพื้นติดทนดีขึ้น แล้วก็สำคัญเนี่ยมันปรับให้ผิวเนียน แล้วก็หน้าไม่มันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็เป็นแบรนด์ three นะคะ ของแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเอง ก็ตัวนี้จะเป็น Base Makeup ที่ปรับให้ผิวเนียนแล้วก็ผิวจะดูแบบดูสว่างขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทำให้ผิวไม่มันด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นสอง item ที่ชอบมากๆค่ะ สองตัวนี้เลย ถัดมานะคะในกลุ่มของรองพื้นนะคะ ก็ เลือกมาสองอย่างนะคะ ซึ่ง จะมีสองตัวนี้นี่จะเป็นของ แม็ก นะคะ Mineral Light Moisture เอส พี เอฟ สิบห้า Foundation นะคะ ส้มจะใช้สีเบอร์ เอ็น ซี ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้คือเป็น รองพื้นที่แบบมันเนียนแล้วมันบางแล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วที่สำคัญคือใช้แล้วหน้าไม่มันระหว่างวันด้วย ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ของ L'Oreal รุ่น Lucent Magic นะคะ ตัวนี้ส้มใช้เบอร์ เอ็น สอง นะคะเอ่อทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างบางเบาแล้วส้มรู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆเลย คือมันบางเบาปกปิดแล้วก็คุมมันไปในตัวด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือ มันเนียนทั้งวันเลย ยังไงก็ลองไปหาซื้อดูได้นะคะสำหรับสองตัวนี้นะคะ ประทับใจมาก ถัดมานะคะเป็นกลุ่มของ บี บี Cream นะคะ ก็ ทำใจไม่ได้เลือกมาสองอันอีกแล้วนะคะ ก็จะมีของ Mille นะคะ ตัวนี้จะเป็น Whitening Rose บี บี Cream นะคะ สี Silky Ivory ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกันแดดในตัวด้วยค่ะ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ plus plus ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ ที่มาแรงมากๆในปีที่ผ่านมานะคะ เป็น บี บี Cream ที่ส้มชอบมากเลย คือมันเนื้อมันเนียนแล้วมันเกลี่ยง่าย แล้วสำคัญก็คือไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ง่ายสำหรับแล้วก็เหมาะกับผิวคนไทยด้วยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นของไต้หวันนะคะ เป็นแบรนด์ Neogens นะคะ ตัวนี้จะเป็น Hydrating Mineral บี บี Cream ตัวนี้ก็เป็น บี บี Cream อีกตัวหนึ่งที่เอ่อเหมือนกับว่าให้ความชุ่มชื้นผิวไปในตัวแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันเลยระหว่างวัน ก็สำหรับใครที่กำลังมองหา บี บี Cream ที่แบบว่าเอ่อไม่ให้หน้ามันแล้วก็หน้าไม่เทาระหว่างวันส้มว่าสองตัวนี้ก็เป็นอีก สองแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ ลองไปหาดูนะ ถัดมานะคะในกลุ่มของแป้งฝุ่นนะคะ เรียกว่าเป็นแป้งฝุ่นที่บางเบาและส้มชอบมากๆก็มีสองยี่ห้อก็คือใช้สลับกันแล้วแต่อารมณ์ก็จะมีสองยี่ห้อนะคะ ก็จะมีของ three นะคะของญี่ปุ่นแล้วก็มี Laura Mercier นะคะ ก็สำหรับของ three เนี่ยเป็น มันเป็นแป้งฝุ่นที่บางเบามากแล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ทำให้สีรองพื้นเราเปลี่ยนไปเพียงแต่ว่ามันช่วยดูดซับความมันของผิวระหว่างวันแล้วก็คือตัวนี้เนี่ยไม่ทำให้หน้ามันเลยแล้วก็คืออาจจะไม่ได้แบบเน้นการปกปิดอะไรมากมายแต่ว่าทำให้ผิวมันดูผ่องขึ้นแล้วมันก็ดูเนียนบางเบาเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็เป็นของ Laura Mercier นะคะก็ตัวนี้จะเป็นแป้ง translucent เหมือนกันกับตัวของยี่ห้อ three นะคะก็คือเป็นแป้งที่แบบบางเบาแล้วก็เอ่อเอาไว้ setting หลังจากที่เราลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาใช้ทั้งสองอันเนี่ยส้มก็จะใช้แบบเอาแปรงจุ่มแล้วก็ทาทั่วหน้านะคะมันทำให้ตัวรองพื้นเนี่ยติดทนดีขึ้นแล้วก็หน้าเนียนแล้วก็ไม่ต้องเติมแป้งระหว่างวันเลยก็ยังได้เลยนะคะก็เป็นอีกสองตัวที่ส้มชอบมากๆค่ะสำหรับแป้งฝุ่นละกันนะคะในกลุ่มของ translucent นะคะสองตัวนี้เมื่อกี้แป้งฝุ่นใช่ไหมต่อมาเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะอัดแข็งนั่นเองก็ มีแบรนด์เดียวในดวงใจตัวนี้ก็คือเป็นแป้งของ Lola นะคะเป็น Skin Ultima Powder Foundation นะคะส้มใช้สีเบจนะคะเบอร์สองนะคะตัวนี้ก็เป็นแป้งที่แบบเนียนบางเบาแล้วก็แบบ คุมมันได้ค่อนข้างดีเลยแล้วคือแบบเติมครั้งเดียวเองสมมติว่าวันไหนที่แบบสมมติไปเจอแดดร้อนๆจริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะซับมันออกแล้วก็เอาตัวเนี้ยทับได้เลยแล้วมันก็ไม่ทำให้หน้าเป็นคราบด้วยก็เป็นแป้งผสมรองพื้นที่เอาไว้พกระหว่างวันตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาถึงปีนี้ยังใช้อยู่นะคือแป้งรุ่นนี้ดีจริงๆค่ะลองไปหาดูนะของโลล่าค่ะในปีที่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบสี่ นะคะเรียกได้ว่า cushion เนี่ยก็เริ่มมาแรงในบ้านเรามากๆเลยซึ่งหลักๆก็จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะและ cushion ที่ส้มชอบมากๆชอบที่สุด Hera นะคะตัวนี้จะเป็นสูตร ยู วี Mist Cushion Ultra Moisture นะคะที่เป็นสูตรใหม่ล่าสุดของ Hera นั่นเองก็ Hera เป็นแบรนด์ High End ของของในเครือ Amore Pacific นะคะก็ Hera เนี่ยส้มชอบตั้งแต่สูตรที่แล้วละแต่พอมาเจอสูตรนี้ชอบมากกว่าเดิมคือมันเป็นสูตรที่ช่วยบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นระหว่างวันแล้วก็มันไม่ไม่ทำให้หน้าเป็นคราบด้วยอันนี้เอออันนี้ส้มใช้เบอร์เอ่อยี่สิบเอ็ดนะคะตัวนี้ มันมันชุ่มมันฉ่ำมันเนียนแล้วมันก็เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะคือหน้าคือสังเกตว่าหน้ามันจะดูฉ่ำๆดูแบบเออไม่มันจนเกินไปอะอย่างวันนี้ส้มก็ใช้อยู่นะคะก็คือลงตัวนี้แล้วก็เอาแป้งฝุ่น three อะค่ะทับเบาๆอีกทีนึงก็มันจะได้ look แบบนี้คือมันยังมีความฉ่ำในตัวของมันเองผิวจะดูสุขภาพดีด้วยนะก็เลยเป็นตอนนี้คือแบบ love มากเปลี่ยน refill อันที่สองแล้วนะคะดีจริงๆตรงนี้ลองไปหาดูได้นะคะลอง search Google ก็ได้นะคะเดี๋ยวก็เจอเองนะคะของ Hera ค่ะถัดมานะคะในกลุ่มของ ซี ซี Cream นะคะเมื่อกี้ บี บี ไปแล้วใช่ไหมมี ซี ซี Cream ด้วยนะคะ ซี ซี Cream ก็คือ บี บี Cream หรือรองพื้นผสมกับสกินแคร์นะคะก็คือมันจะไม่เน้นปกปิดมากนะแต่เน้นในเรื่องของการทำให้ผิวดูเนียนแล้วก็ดูเหมือนกับเราใช้แอปพลิเคชันสามร้อยหกสิบองศาแต่งภาพนั่นแหละจ้าก็ส้มมีสองแบรนด์ในใจนะคะตอนนี้ก็คือมีของ Hera นะคะตัวนี้เป็น Pure ซี ซี Cream เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ plus นะคะสี Pure Beige นะคะเอ่อตัวนี้เนี่ยเอ่อมันจะเป็นลักษณะของของแปรงแบบนี้เวลาใช้ก็คือต้องหมุนหมุน หมุนรอบนึงก่อนแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเนี่ย tap อย่างเงี้ยค่ะทั่วใบหน้าเลยนะคะมันก็จะเป็นแบบเหมือนรองพื้นบางๆอะค่ะแต่ว่าคือปรับให้ผิวดูเนียนขึ้นเห็นไหมเอ่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งซึ่งใช้มาจะหมดละหลอดนี้คือใช้ดีมากเลยนะคะแล้วผิวก็จะชุ่มๆด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นแบรนด์ แอล บี นะคะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Mineral Moist ซี ซี Cream นะคะลักษณะของเขาจะเป็นถ้าเราสังเกตถ้าจะส้มบีบออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะแต่แบบเฮ้ยทำไมขาวจังจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะมันจะค่อยๆเนียนไปกับผิวเลย มันจะปรับให้มันเนียนเข้ากับสีผิวของเราเลยแล้วไม่ทำให้หน้าวอกด้วยนะคะตัวนี้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ก็คือจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็คือทั้งสองตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้คุมมันอะไรมากแต่ว่าคือเน้นให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ผิวดูเนียนเป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะก็เป็นอีกสองตัวในดวงใจสำหรับ ซี ซี Cream ค่ะเอาล่ะถัดมานะคะในกลุ่มของคอนซีลเลอร์นะคะส้มยกให้ตัวนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Collection นะคะ Lasting Perfection นั่นเองค่ะมันจะเป็นลักษณะของ แปรงแบบนี้นะคะก็ไว้แต้ม บริเวณที่เราต้องการปกปิดอย่างเช่นรอยสิวนะคะรอยจุดด่างดำแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้วิธีการ tap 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 แบบนี้นะคะจะช่วยปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยหรือว่าอย่างตัวนี้นะคะต้องเอามาให้ดูคือจะเป็นสีเบอร์หนึ่งนะคะมันจะค่อนข้างสว่างก็คือเอาไว้ทาบริเวณใต้ตาที่แบบใต้ตาหมองคล้ำอยากให้ตามันดูสว่างขึ้นดูสดใสขึ้นก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะก็เป็นคอนซีลเลอร์อีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีแล้วก็ไม่มันไม่แห้งระหว่างวันด้วยค่ะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบนะคะสำหรับคอลเลกชันค่ะถัดมานะคะ ในส่วนของคิ้ววันนี้เป็นตั้งแต่ได้มาคือใช้ตลอดเลยนะคะนี่ของ mille นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะจะเป็น mille Duo three ดี eyebrow นะคะก็เอ่อมันจะเป็นลักษณะของดินสอเขียนคิ้วนะคะด้านนี้ก็จะคือตัวดินสอเขียนคิ้วแล้วตัวนี้จะเป็นแปรงนะคะก็คือเวลาเราใช้ก็คือเขียนแล้วก็ตัวนี้ปัด แค่นี้เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นคิ้วแบบนี้ค่ะแล้วมันดูมันใช้ง่ายแท่งเดียวคือแบบว่าคือแท่งเดียวจบอะไม่ต้องพกอะไรหลายๆอย่างนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีมากและสำคัญคือไม่หลุดเลยระหว่างวันแบบประทับใจมากจ้าตัวนี้ของ mille นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในกลุ่มของ eyeshadow palette นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วใช้แต่ palette นี้จริงๆคือส่วนมากก็ใช้โทนสีน้ำตาลนะคะก็เป็นของ Bobbi Brown นะคะตัวนี้จะเป็น Rich Chocolate Eye Palette นั่นเองคือหน้าตามันก็จะเป็นนี่นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเป็นหลักนะคะก็จะไล่ตั้งแต่สีแบบอ่อนสุดเอาไว้ทาเปลือกตานะคะจนถึงเข้มสุดก็แบบบางสีก็จะเป็น shimmer ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ เรียกได้ว่า ถ้าใครส้มแนะนำว่าถ้าใครเป็นมือใหม่อยากจะลองหัดแต่งหน้านะโทนสีประมาณแบบนี้ค่ะสีกลางๆสี neutral สีออก beige น้ำตาลอ่อนๆนะคะเป็นสีที่เราสามารถที่จะเอาไว้ฝึก blend สีได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ pigment ของเขาแน่นมากค่ะสำหรับ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะก็ ออลองไปหาดูได้นะคะ จริงๆก็รู้สึกเขาจะมีหลาย palette เหมือนกันที่เป็นโทนสีแบบนี้ลองไปหาดูของ Bobbi Brown แล้วใช้ดีมากค่ะ แล้วก็ไม่เพี้ยนแล้วก็ไม่หลุดระหว่างวันด้วย love มากเอาล่ะถัดมาในกลุ่มของ eyeliner บ้างนะคะ eyeliner เนี่ยก็จะมีหลายประเภทใช่ไหมคะ ในกลุ่มของเจล eyeliner นะคะ ก็จะมาเป็นกระปุกแบบนี้คือใช้คู่กับแปรงนะคะ อันนี้ต้องใช้ของ Bobbi Brown นะคะ เป็น Long Wear Gel Eyeliner นะคะ ตัวนี้สี Black Ink นะคะ เบอร์หนึ่ง คือใช้บ่อยมากคือแบบเริ่มโบไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเป็น item ที่แบบชอบจริงๆ คือเวลาเราเขียน eyeliner เนี่ย การใช้พู่กันแล้วก็จุ่มกับตัวเจล eyeliner เวลาเราเขียนเราสามารถที่จะลากเส้นแล้วมันควบควบคุมเส้นได้ค่อนข้างดี แล้วก็ตัวนี้นะติดทนนะคะ แล้วก็ไม่มันไม่แบบ คือมันไม่แพนด้าระหว่างวันอะตัวนี้คือดีมากๆเลยลองไปหาดูได้ของ Bobbi Brown นะคะ ถัดมานะคะจะเป็น eyeliner แบบจิ้มจุ่มนะคะ ก็ ประทับใจแบรนด์นี้อีกแล้วนะคะ Mille นะคะ ตัวนี้จะเป็น Mille Black Fix Liquid Liner Waterproof นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนเป็น liquid เป็นน้ำนะคะ ก็จะเป็นมีพร้อมมากับแปรงแบบนี้ แล้วก็เขาให้เส้นที่คมค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่เป็นคราบไม่เป็นแพนด้าระหว่างวันแล้วสำคัญก็คือมันติดทนแล้วมันก็กันน้ำด้วยตัวนี้ก็คือเป็นอีก item ที่ชอบมากๆนะคะของ Mille ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็น eyeliner แบบปากกานะคะ นี่เลยส้มชอบของ Clio นะคะ เป็น Clio Waterproof Brush Liner นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของแปรงหัวแปรงแหลมๆแบบนี้นะคะ เอาไว้กรีด ให้มันแบบเป็นเส้นสวยงามนะคะ แล้วก็ได้เส้นค่อนข้างคมสีค่อนข้างชัดดำสนิทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสี black นั่นเองนะคะ ของ Clio ก็เป็นแบรนด์เกาหลีเหมือนกันก็ลองไปหาดูได้นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยค่ะ เป็นถัดมานะคะผลิตภัณฑ์ eyeliner ที่เอาไว้ทาหัวตานะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวที่ชอบนะคะ ก็จะมีของ Mille อีกแล้วนะคะ นี่ก็เป็น Superstar Glittering Gel Liner Waterproof นะคะ ก็จะเป็นสีขาวขาวมุกมุกเงินเงินแบบนี้นะคะ นี่ติดทนมากแล้วมันทำให้ตาดูวิ่งนะคะ แล้วก็อันหนึ่งของ Etude นะคะ Tear Eyeliner นั่นเองก็ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนจิ้มจุ่มมาแหละเนี่ยก็จะเป็นแปรงแบบนี้นะคะ ก็จะมี glitter ที่ค่อนข้างแวววาวมากกว่านะคะ ส่วนมากถ้าเป็นกลางวันอ่ะจะใช้แบบนี้ ถ้าเป็นกลางคืนก็ใช้แบบนี้ มันจะวิ้งมากกว่านั่นเองก็เป็นไฮไลท์หัวตาที่ที่ชอบมากๆค่ะสำหรับสองตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในกลุ่มของ blushon นั่นเองนะคะ ซึ่งของนี่เลยค่ะ Tory Burch นะคะอันนี้เป็นจะเป็น Lip and Cheek Tint นะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไว้ทาสำหรับทาแก้มก็ได้หรือทาปากก็ได้ อย่างวันนี้ก็ทามาก็คือจะเป็นสีอ่อนๆนะคะ มันจะเป็นแบบสีแบบนี้ส้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ทาแล้วมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนี่แบบนี้ทาให้ดู สีมันจะออกส้มๆอ่อนๆนะคะ ไม่ไม่เข้มมากนะคะ แล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติอะ นี่เห็นไหมเอ่ย ชอบมากแล้วมันเกลี่ยง่ายแล้วแบบผิวดูแบบ สุขภาพดีทันที <laughs> นะคะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นของ Tory Burch ถัดมานะคะก็จะเป็นในกลุ่มของ shading นะคะอันนี้ส้มชอบมากเลยนะคะแบรนด์ ของอังกฤษนะคะ mememe นะคะตัวนี้จะเป็น Brush Me นะคะเครื่องภายในก็จะมีแบบเป็นแปรงแบบนี้มาให้ในตัวเลยนะคะสำหรับพกพาได้แล้วก็เนี่ยเอาไว้ shading สีจะแบบสวยมากนะคะจะเป็นออกมีความเป็น shimmer นิดหน่อยนะคะตัวนี้สีสวยจริงๆค่ะเอาไว้แบบว่า shading บริเวณกรามนะคะหรือไฮไลท์ตรงจมูกก็ได้นะคะเพื่อให้แบบรูปหน้าดูเด่นเป็นสันดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะก็นี่ก็เป็นของ mememe นะคะถัดมานะคะในกลุ่มของ mascara นะคะโห mascara เนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อนะแต่ว่าที่แบบชอบจริงๆคือนี่เลยค่ะของ fairydrops นะคะเป็น รุ่นที่เป็นหลอดสีชมพูแดงๆแบบนี้นะคะแบบใช้ดีมากลักษณะแปรงเขาก็จะเป็นแบบ โค้งๆแบบนี้นะคะแล้วคือมันจะช่วยทำให้ขนตาเรายาวขึ้นต่อให้ดูหนาขึ้นและสำคัญมันช่วยทำให้ขนตามันดูงอนขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ตกระหว่างวันก็เลยยกให้เขาเป็น the best ของ mascara ปีที่ผ่านมานะคะตัวนี้ชอบมากๆค่ะลองไปหาดูได้ค่ะถัดมานะคะในกลุ่มของ lipstick ในดวงใจนะคะมีอยู่สามยี่ห้อที่ชอบใช้มากๆเลยก็นี่เลยมีของ hera นะคะมีของ Yves Saint นะคะแล้วก็ Laneige นั่นเองนะคะก็ลิปเนี่ยสาม สามรุ่นนี้ก็คือค่อนข้างจะคล้ายกันก็คือจะมีความชุ่มชื้นในตัวค่อนข้างสูงเลยนะคะอย่างของ hera เนี่ยอันนี้จะเป็น Limited Edition นะใกล้หมดแล้วคือใช้แบบใกล้จะหมดจริงๆนะคะตัวนี้จะเป็นสีออกส้มๆหน่อยนะคะแล้วก็ texture เขาดีไม่ไม่ทำให้ปากแห้งด้วยถัดมานะคะก็ของ Yves Saint นะคะถ้าใครดูซีรีส์โทมินจุนนะ นางเอกเขาใช้สีเนี้ยเราก็เลยแบบว่าไปหาซื้อมาใช้แล้วก็ใช้ดีจริงๆค่ะสีออกส้มๆนะคะก็คือสีนี้เลยส้มทาอยู่นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็นของ Laneige นะคะนี่เลย เป็น texture แบบคล้ายๆกันเลยเป็นลิปครีมนะคะแล้วนี่จะเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนะคะก็เลยเป็น lipstick ในดวงใจนะคะมีที่ใช้อยู่จริงๆก็คือมีสามรุ่นนี้แหละนะคะที่ใช้บ่อยมากก็ วนๆกันไปอะเนาะแล้วแต่อารมณ์นะคะจะใช้อันไหนนะคะก็เป็นสามยี่ห้อชอบมากๆค่ะสำหรับ lipstick นะคะแล้วก็ถ้าเป็นพวกลิปครีมเนื้อ matte นะคะจะชอบของยี่ห้อนี้เลยค่ะของ Too Faced นะคะอันนี้สี melted Candy ค่ะตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อ lipstick ที่แบบโหแน่นมากสีแน่นมากนี่เลย แล้วก็ติดทนด้วยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่แห้งนิดๆหน่อยๆระหว่างวันแต่ก็โอเคนะคือสีมันติดทนจริงๆนะคะของ Too Faced นะคะรุ่น melted นั่นเองก็เป็น item ที่เขาขายดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มันก็ใช้ดีจริงๆเลยลองไปหาดูได้นะคะของ Too Faced ค่ะสุดท้ายและนะคะเป็น lipgloss นะคะที่ส้มเออใช้แล้วก็ชอบคือปกติไม่ค่อยทา lipgloss เท่าไหร่แต่ว่าพอเราตัวนี้เราชอบจริงๆนะคะของจิวสจวนั่นเองนะคะตัวนี้เอ่อจะเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะสีออกชมพูชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็มี shimmer เล็กน้อยนะคะก็จะมีให้ให้สีด้วยนะคะตัวนี้อาจจะแบบไม่เข้มมากนะคะแต่ก็เป็นสีชมพูกลางหวานๆจริงๆก็คือชอบ packaging คือแต่ว่า ของเขาก็ดีจริงๆนะคะก็เลยทำให้ยิ่งชอบไปกันใหญ่เลยนะคะของจิวสจวตนะคะก็ลองไปหาดูได้เนาะเอาล่ะครบหมดแล้วนะคะสำหรับ The Best Cosmetic ปี สองพันสิบสี่ ค่ะที่ที่ส้มคัดเลือกมาที่แบบว่าเออเราใช้แล้วเราชอบจริงๆนะคะก็เออคือถ้าสนใจตัวไหนนะคะก็ลอง search Google ดูเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้ให้เราได้แบบเออหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะก็ลองมาคุยกันได้เนาะใน Facebook ของส้มนะคะตามนี้เลยค่ะแล้วก็พบกันใหม่ใน review ในครั้งหน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ